สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ พบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุด นี่ สวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่วันนี้นะครับมาพาหัวหน้านะครับ มาพูดคุยนะครับ มานำเสนอเรื่องดีๆนะครับ การขุดโคกหนองนานะครับ มาดูวิธีการขุดของเรานะครับ ก่อนที่เราจะทำการขุดนะครับ เราทำการแยกหน้าดินก่อนเนาะหัวหน้า
แยกหน้าดินออกก่อน
แยกหน้าดินออกก่อนบ่
ออกมา
นี่นะครับ
ปักข้างบน
แยกออก กี่เซนครับ ประมาณสามสิบเซนได้ไหม
ประมาณสามสิบเซน
สามสิบเซนแล้วจะกองไว้ข้างๆนะครับ นี่นะครับ หลังคันที่เราขุดขึ้นมาเนาะนี่
ไว้ปูข้างบน
หัวหน้าเป็นคนปรับหน้าดินให้
ได้
กระจายให้เสมอนะครับ หลังคันนะครับ เพราะว่ามีเศษหญ้าเศษฟางยังเหลืออยู่เหมือนเดิม เป็นแร่ธาตุนะครับจุด
เป็นปีหมักเออ
เป็นปุ๋ยหมักนะครับ จุดสำคัญต่างๆของการขุดของเรานะครับ มาดูนะครับนี่ที่เราทำการขุดไปเมื่อคืนนะครับ น้ำที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ เพราะว่าเราได้เจาะสะดือน้ำนะครับ ที่ทำให้น้ำพุ่งออกมาเมื่อคืน ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับบ่อตรงนี้นะครับ ก็ดูนะครับ เบิร์มแรกก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ เบิร์มที่สองนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบแล้วก็เจาะสะดือลงไปอีกสามเมตรนะครับ เมื่อคืนก็ได้มีน้ำพุ่งออกมาเท่ากับท่อประปาแตกเลยนะครับ คืนเดียวนะครับ ท่านผู้ชม คืนเดียวเลย บ่อตรงนี้กว้างนะครับ บ่อกว้างอยู่นะครับ แต่เราทำหลายเบิร์มหลายชั้นนะครับ แล้วก็หลังคันกว้างเท่าไหร่หัวหน้าหัวหน้าวัดเท่าไหร่ ไปเดินไปไปชมทางนู้นด้วย ไปดูวิธีการแยกหน้าดินก่อนขุดนะครับ เอาสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ ท่านที่กำลังจะหาข้อมูลที่กำลังจะขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับนะครับ ท่านก็นะครับ ถ้าว่าจ้างรถทั่วไปก็อย่าลืมนะครับ บอกต่อๆกันด้วยนะครับ เรื่องแยกหน้าดินเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แยกหน้าดินเป็นสิ่งสำคัญนี่นะครับ ดินจากก้นบ่อนะครับ จะเป็นดินเหนียวเหลืองประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีหน้าดินไว้ปลูก ปลูกของได้ไหมหัวหน้า
ได้แต่ไม่สวย
ได้แต่ไม่สวย
ไม่มี
ปลูกได้อยู่แล้วเนาะ
มีได้
<laughs> <laughs> ปลูกได้แต่ไม่สวย นี่นะครับหัวหน้าตอบมาแบบ นี้เลยนะครับ ลงดินแล้วก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าสวยไม่สวยไม่รู้นะครับ นี่เลยนะครับ มาดูก่อนที่ เราจะขุดนะครับนี่ ก็มีการแยกหน้าดินไว้เนาะหัวหน้าได้เกรดอย่าง หน้าดินออกกองไว้ข้างๆนะครับ นี่นะครับหน้าดิน มีเศษหญ้าเศษฟางเศษอะไรต่างๆนะครับ นะครับนี่ตรงที่เราขุด จะไม่มีจะเอาหน้าดินออกหมดแล้วเนาะ
เอาหน้าดินออก
นั่นกองไว้ด้านข้างหมดเลยนะครับ แล้วก็จะขุด เอามา วางในตำแหน่งตรงนี้แล้วก็จะ กลบ นะครับกลบ หน้าดินทับข้างบนนะครับนี่ นี่นะครับเราจะลอกออกหมดนะครับ คือ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ สำหรับหน้าดินนะครับ ถ้าท่านใดที่กำลังจะ ศึกษาหาข้อมูลก็ดูชมกันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็เลยเอามานำเสนอนะครับอะไรที่ดีๆนะครับ ควรที่จะบอกต่อกันเนาะหัวหน้า แล้วหัวหน้าว่ายังไงบ้างฝากถึง คนที่จะทำโคกหนองนา
ต้องทำแบบนี้ ต้องเอาแยกหน้าดินออกก่อน
ดีไหม แยกหน้าดินออก
อ่าค่อยขุด
อืมเพื่อ
ให้ได้เป็นปุ๋ยอยู่ข้างบน
เป็นปุ๋ย
อ่าเป็นปุ๋ย
ปลูกพืชปลูกอะไรก็จะดีสวยไปเลยเนาะไม่ต้องบำบำรุงปุ๋ยมากเท่าไหร่เนาะเพราะว่า
นั่นแหละ
ดินที่เราลอกออกมันก็มี
มีแร่ธาตุข้างในอยู่
มีแร่ธาตุนี่หัวหน้าหัวหน้าบอกว่ามีแร่ธาตุ
มีปุ๋ยมีอะไรมีเศษฟางเป็นปุ๋ยหมัก
เป็นปุ๋ยหมัก นี่นะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับและก็ควรปฏิบัติด้วยนะครับนี่ นะครับบอกต่อๆกันนะครับ ท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับก็นะครับดูเอานะครับนี่ กองไว้เป็น ท่วมหัวเลยนะครับนี่ มีเศษฟางเศษหญ้าเศษ อะไรนะครับนี่ ที่เราได้กองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการขุดนะครับนี่เราจะลอกออกหมดเลย บริเวณที่เราจะขุดนะครับ เราก็กองไว้ด้านข้างนะครับเพื่อที่จะ กลบ เข้ามาคืน นะครับก็ เป็นสิ่งดีนะครับผม เลยเอามา เล่าบอกต่อๆกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลนะครับ นี่นะครับด้านนี้ก็มีเนาะ ที่เรากองไว้นี่ครับยังไม่ได้ตักมา มาโปะบนหลังคันนะครับแล้วก็ทำการเกรดเกลี่ยดินให้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ตักออกมาแล้ว เดี๋ยวก็ขุดนะครับ นี่นะครับ อย่างดีเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ พิกัดนะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับมา แวะมาดูมาชมกันได้นะครับอยู่ที่บ้านโพนจาน ตำบลสงยาง
ทุกอย่าง
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับก็ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับมาเยี่ยมชมการขุดการ วิธีที่เราทำได้นะครับมาดูกับตาตัวเองยิ่งดีเลยนะครับจะได้รู้ได้เห็นกับตาเลยไม่ ไม่ต้อง ดูทาง YouTube นะครับถ้าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงเนาะก็มาดูได้นะครับว่าวิธีการทำของพวกเราทำแบบไหนนะครับ ลึกจริงหรือไม่ขุด นะครับที่จะทำการเจาะสะดือน้ำนะครับแต่ละจุดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาวาฬนี่ตรงนี้หาง ตรงหางนะครับ ด้านนี้ นี่นะครับ ยังเก็บงานไม่เสร็จเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าด้านนี้ก็ยังขุดอยู่นะครับเดี๋ยวจะไล่เก็บตามลำดับ นะครับบางส่วนก็ได้เก็บไปแล้วนะครับสำหรับ ข้างใน ตัวปลาวาฬนะครับจะ เหลือส่วนหางนิดหน่อยที่เรายังไม่ได้เก็บนะครับนี่ ไม่ได้เก็บงานนะครับเพราะว่าดินยังขาดนิดหน่อยนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับนำสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับเพื่อบอกกล่าวบอกต่อกันนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับเพื่ออีกหลายคนยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้นะครับเพื่อที่จะ ได้เข้าใจในการ ทำโคกหนองนานะครับว่า หัวหน้าสมมุติว่าเราไม่ลอกหน้าดินไว้นี่ เท่ากับทิ้งปุ๋ยไป หลายร้อยตันพันตันเลยเนาะ
ใช่
โอ้
มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกลบทิ้งเหรอ
มีประโยชน์เลย ลบทิ้ง
ถ้าเราขุดเอามาไว้อย่างนี้มีประโยชน์ไหม
มี พืชจะได้รับเร็วด้วยรับปลูกพืช
มีมากไหม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้กะว่าดินนี้เนี่ย
มัน ยี่สิ เสี่ยเษม
น้อยแท้ อย่างน้อยก็ห้าหกสิบแล้ว เออดีกว่า
ใส่ปุ๋ย
เราขุดก้นบ่อมามาใส่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอืม นี่แหละครับ ก็เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ได้รับชมกันนะครับ นี่ นี่ก็เราได้ทำการเกลี่ยไปแล้วนะครับก็ยังนี่เห็นไหมครับหลังคันนะครับมีเศษฟงเศษฟาง เศษหญ้าอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ให้กระจายทั่วบริเวณ หลังคันเหมือนเดิมนะครับก็โอเคนะครับสำหรับ เช้านี้นะครับก็ นำสิ่งดีๆมาเสนอ ให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ รับทราบเข้าใจตามนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้หาข้อมูลสิ่งดีๆมานำเสนอต่อไปขอขอบคุณ นะครับสวัสดีครับ
ครับ จบแค่นี้ครับ